ศูนย์จีโนมทางการแพทย์นะคะได้เปิดเผยข้อมูลองค์การอนามัยโลกหรือ WHO ที่ออกมาเตือนว่าโลกยังไม่ได้เตรียมพร้อมสำหรับการระบาดใหญ่ครั้งต่อไป ซึ่งอาจจะร้ายแรงกว่าโควิด-19 ในการกล่าวสุนทรพจน์ต่อสมัชชาองค์การอนามัยโลกที่เจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์เมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 2566 โดยมีประเทศสมาชิกเข้าร่วมประชุม 194 ประเทศนะคะโดยนายแพทย์เทดรอส อัดฮานอม เกรเบรเยซุส ผู้อำนวยการใหญ่ขององค์การอนามัยโลกกล่าวว่าโลกได้ตื่นตะลึงกับการระบาดของโควิด-19 จากการที่ไม่ได้เตรียมรับมือโรคระบาด ดังนั้นเราจะต้องไม่ประมาทให้เกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีก โดยนายแพทย์เทดรอสได้แจ้งถึงเหตุผลหลายประการที่ขณะนี้โลกยังไม่ได้เตรียมพร้อมสำหรับการระบาดใหญ่ครั้งต่อไปได้แก่การขาดระบบเตือนภัยล่วงหน้าทั่วโลกสำหรับโรคระบาดนะคะ การขาดแคลนวัคซีนและเวชภัณฑ์อื่นๆ การขาดการประสานงานระหว่างประเทศในการรับมือโรคระบาด โดยนายแพทย์เทดรอสได้เรียกร้องให้ประเทศต่างๆดำเนินการเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการระบาดครั้งใหญ่ครั้งต่อไป รวมถึงการลงทุนในระบบเตือนภัยล่วงหน้าทั่วโลกสร้างคลังวัคซีนและเวชภัณฑ์อื่นๆทั่วโลก ปรับปรุงการประสานงานระหว่างประเทศให้รับมือกับโรคระบาด ซึ่งขณะนี้นะคะ องค์การอนามัยโลกได้กำลังอัปเดตรายชื่อเชื้อก่อโรคที่อาจก่อให้เกิดการแพร่ติดต่อและโรคระบาดใหญ่ในอนาคตรวมไว้ 10 โรคที่เกิดจากการติดเชื้อไวรัสกับอีกหนึ่งโรคติดเชื้อที่เรียกว่าโรค X นะคะ โดย 10 โรคมีดังนี้นะคะ นั่นก็คือ 1 ไวรัสโคโรนา 2019 2 ไวรัสไข้เลือดออกไคลสเมียคอง 3 ไวรัสอีโบลา 4 ไวรัสมาเบิร์ก 5 ไข้ลาซา 6 ไวรัสโคโรนากลุ่มอาการทางเดินหายใจตะวันออกกลาง 7 ไวรัสโคโรนากลุ่มอาการทางเดินหายใจเฉียบพลันรุนแรง 8 ไวรัสนิปา 9 ไวรัสไข้ริฟต์วัลเลย์ 10 ไวรัสซิก้า 11 โรค X สำหรับโรค X นะคะ มีไว้สำหรับเรียกโรคที่ไม่รู้จักว่าเกิดจากการติดเชื้อไวรัสหรือสิ่งมีชีวิตประเภทใด ซึ่งอาจทำให้เกิดการแพร่ระบาดระหว่างประเทศที่ร้ายแรง แหล่งกำเนิดการตรวจวิจัยระยะฟักตัวอัตราการตายของไวรัสทั้ง 10 ชนิดดูได้จากตารางทั้ง 10 โรคเหล่านี้ ซึ่งพบว่าเป็นโรคติดต่อของไวรัสที่มีพาหะหรือรังโรคในสัตว์หรือแมลงเช่นค้างคาว สัตว์ฟันแทะ ลิง หมัด หรือยุงเป็นต้นค่ะ ซึ่งหมายความว่าการจำกัดหรือควบคุมการระบาดของโรคไวรัสเหล่านี้นะคะในสัตว์หรือแมลงจะกระทำได้ยากยิ่งกว่าไวรัสที่ติดต่อระหว่างคนสู่คนเท่านั้น เช่นไวรัสไข้ทรพิษหรือไวรัสโปลิโอ องค์การอนามัยโลกกำลังทำงานร่วมกับหลายหน่วยงานทางภาครัฐและเอกชนเพื่อพัฒนาวัคซีนเพื่อป้องกันและยาต้านไวรัสเพื่อการรักษาสำหรับโรคเหล่านี้ แต่สิ่งสำคัญคือไม่อาจรับประกันได้ว่าจะไม่เกิดการแพร่ระบาดของโรคเหล่านี้ขึ้นในอนาคต วิธีที่ดีที่สุดในการเตรียมพร้อมรับมือกับโรคระบาดคือการลงทุนในระบบเตือนภัยล่วงหน้าและคลังวัคซีนและเวชภัณฑ์อื่นๆ ประเทศต่างๆควรทำงานร่วมกันเพื่อปรับปรุงการประสานงานในการรับมือกับโรคระบาดค่ะ